สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกันกับอ้อมอีกแล้วนะคะ ที่ร้านแม็กร้านยาง Gurutaiya นะคะอ่าวันนี้นะคะอ้อมเอาแม็ก Jager Carft นะคะ สีดำด้านมานำเสนอกันอ่ามาดูกันค่ะว่าสเปคล้อเป็นยังไงนะคะ วันนี้นะอ้อมเอาขอบ สิบแปด มานะคะสำหรับจริงๆ Civic ก็ใส่ได้นะ แต่ว่าวันนี้อ้อมมาทำจัดโปรโมชั่นให้กับรถ SUV ขนาดกลางนะคะ เช่น เอช อาร์ วี ซี เอช อาร์ นะคะ ที่เป็นแบบว่ารถ SUV ขนาดกลางนะ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะคะพี่อ่ะตัวนี้นะคะด้านข้างของอ้อมเลยเป็น Jager Carft สีดำด้านนะคะ หรือว่ารหัสสี เอ็ม บี นะ ตัวนี้สเปคล้อนะคะ ห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ นะคะ ออฟเซ็ตอยู่ที่ สามสิบห้า นะคะ กว้างอยู่ที่ความกว้างอยู่ที่ แปดจุดห้า นะคะพี่ตัวนี้ใส่ได้ไม่ล้นนะคะ คือใส่แล้วเต็มสวยแน่นอนค่ะพี่อ่ะตัวนี้เป็นแบบดำด้านทั้งวงนะคะ ใครที่ชอบแบบว่าไม่ต้องหวือหวามากนะคะ แต่ว่าอยู่นานก็แนะนำตัวนี้เลยค่ะพี่เป็นตัวสีดำด้านนะ ดุดุนะคะ ออกดุด้วย แล้วก็ออกแบบว่าเขาเรียกว่ามีสไตล์นะคะอ่าเรียบเรียบหรูๆอ่าดูแพงนะคะ ตัวนี้สีดำด้าน วันนี้นะ อ้อมมาจัดราคาโปรโมชั่นนะคะ พร้อมยาง สอง สาม ห้า ห้า สิบ สิบแปด Maxxis I-Pro อ่า Maxxis I-Pro บอกก่อนนะคะว่าเป็นยางไทยนะอ่าเป็นยางไทยนะคะ บ้านเราเลย ไม่ใช่ยางจีนหรือว่ายางแบบว่าเกรดต่ำอย่างใดนะ ตัวนี้เป็นยางไทยนะคะ มีการรับประกันนะคะอ่ารับประกัน หนึ่ง ปีหรือว่า สี่หมื่น กิโลนะคะ ที่เกิดจากสาเหตุบริษัทนะอ่ะถ้าบวมเองระเบิดเองอะไรเงี้ยคือเข้ามาเคลมกับที่ร้านได้นะคะ วันนี้เอาไปเลยนะ พร้อมยางอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะพี่ จากปกติอะเลนโซ่อยู่ที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ วันนี้เอาไปเลย สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมจัดส่งฟรีน็อตสีปลอกกันสั่นครอบเบรกนะคะ แถมจัดเต็มไปเลยนะคะพี่ในราคา สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ใครอยากได้นะคะ สามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาในใต้คลิปนี้ได้เลย หรือว่าโทรตามเบอร์โทร ตกใจนะคะ โทรตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เจ็ด แปด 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 อันนี้เบอร์อ้อมนะ หรือว่าจะเป็น ศูนย์ เก้า ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง เบอร์โบก็ได้นะคะ โทรมาได้ทั้งสองเบอร์ หรือว่า add ไลน์มาคุยกันค่ะพี่อ่า add ไลน์ส่วนตัวมาคุยกันได้นะคะ ใครที่สนใจนะ ไม่ใช่มีแค่สีนี้นะคะ มีทั้งสีดำเงาร่องเงิน สีดำเงาร่องแดงนะคะ มีหมดนะ เลือกได้ อ่าในราคา สามหมื่นสาม มพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ใครอยากได้ ทักมาค่ะพี่อ่าตัวนี้นะคะเป็นเลนโซ่ เดี๋ยวบอกการรับประกันทางเลนโซ่กันก่อนดีกว่านะคะ ตัวนี้รับประกันโครงสร้าง สิบ ปี สีอีก สอง ปีนะคะ รับประกันยาวๆเลย มีปัญหาอะไรเข้ามาที่ร้านได้เลยนะคะ เพราะว่าที่ร้านเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างถูกต้องอ่ะมีปัญหาอะไรเข้ามาที่ร้านได้เลยนะคะอ่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวอ้อมมารีวิวว่าเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ้อมไปด้วยนะว่าคลิปหน้าอ้อมจะมีคลิปอะไรนะคะ มารีวิวนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ